ผู้ชมกำลังชมรายการคนดังนั่งเคลียร์และร่วมเป็นกำลังใจให้กับมรสุมชีวิตของคุณอ่างเถิดเทิงมันอยู่ก็ถูกเมียถูกลูกทิ้งมันเกิดอะไรขึ้นอ่างเล่าซิเล่าสั้นๆ
มันคือว่า มี แบงอ่าง ไปชอบผู้ชาย ที่ลพบุรี ไปเล่นงานด้วยการงานนอก เนี่ยครับ
แล้วเขาเป็นใครอ่ะผู้ชายคนนั้นอ่ะ
เขาเป็นโกงอยู่ในหมู่บ้านนั้น
แล้วเขาสนิทกับแฟนเรา
ตอนแรกอีใหม่ๆเขายังไม่สนิท แต่พอ เขามาคุยกับอ่าง มาเล่นงาน
อืม
อยู่ดีเขาก็ไป ติดต่อกับเมียอ่าง
อืมติดต่อเรื่องงานจะเอาอ่างไปแสดงโน่นแสดงนี่
เรื่องงานไม่ว่า แต่อยู่ดีให้เมียอ่างไปหาอีลพบุรี แล้วเขาก่อให้เราเห็นด้วย
เขาทำอะไรให้เห็นนะ
ก่อกัน
กอดกัน
ครับ ภาพหนังเลย ติดอ่างติดภาพอ่างมากูวันนี้ว่า ทำไมเขาไปกับอ่างดีๆก็ได้ แต่ไม่ต้องมาตามภาพนั้น
อ่างรับไม่ได้เสียใจ
รับไม่ได้คำอะไรไม่ได้ หางไปเมา
ได้ข่าวว่าเขาก็เอาทรัพย์สินเงินทองไปหมด
คือหนึ่งอ่างออกจากบ้านเขา ออกจากชีวิตเก่า อ่างเป็นองค์ที่ว่า ทำให้เขาแล้วเราจะเอามาไหมเราก็ให้ลูกให้เขาแค่นี้
ตอนที่ออกมาเนี่ยให้เขาไว้เยอะไหมอ่าง
ก็หนึ่ง มันก็พอใจครับ คือหนึ่งเงินขายหนังเราก็ให้เขาดูแล บางเรื่องรับมาเยอะเขาก็บอกเรา เราแค่มีแค่รับรู้
เราแค่ทำงานอย่างเดียว
เราทำงาน
เรื่องเงินเรื่องอะไรทุกอย่างเขาหมดเลย
เราอยากกินเขาหมดเลยครับ แต่ตอนอ่างออกมานี้อ่างไม่ได้เอายี่อ่างทำงานเบอร์ติดต่องานหนังใหญ่อ่างไม่ได้เอามา
สมุดคิวอะไรต่ออะไรไม่มีมาเลย
ไม่มี
อ่างออกจากบ้านมาเพราะอ่างเสียใจน้อยใจแล้วก็เดินออกมาเลยหรือเขาไล่อ่างออกมา
ไม่ครับอ่างก็ยอมหน้าด้างอยู่ ยอมหน้าด้างอยู่เพื่อว่า มันจริงหรือมันหลอก
ก็นั่งอยู่จนกระทั่ง
เห็น
มั่นใจ
มั่นใจว่าแน่นอนคนเนี้ยผู้ชายเนี้ยต้องเอาเมียอ่าง
แล้วเราเลยคุยกับเมียเราหรือเปล่าว่าตกลงเธอมีอะไรกับเขาไหม
ต้องมีอะไร เขาปฏิเสธเลย
อ๋อเขาปฏิเสธก็แสดงว่าเราคิดมากไปหรือเปล่า
ไม่ครับไม่กินมากเราเรียกแม่ พ่อผิดอะไร ลูกก็อยู่ ลูกก็อยู่แล้ว เขาก็มีลูกสาว เด็ก
ติดมาด้วย
มาสองด้วย
ติดมากี่คน
สอง